ร้านรถมือ 2 นิมิตใหม่ปทุมธานี วันนี้มี Isuzu D-Max 1.9S สีเทาสภาพสวยๆ เดิมๆเลย มีเพิ่มเติมคือจัดทรงโคตรหล่อเลยมาดูดีกว่าตัวนี้ หน้าเดิมหมดเลยนะครับ มีทำสีเพียงบางชิ้นเท่านั้น ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเราไม่เอาเข้านะครับ ร้านอยู่ที่นิมิตใหม่ห้ามลืมนะครับ ใส่แม็กลงแม็กให้เรียบร้อยสวยๆเลย clean ๆเลย cab 4ครับผม4ประตูนั่นเองลองดูภายในนะครับ clean clean สวยๆ car spa ให้เรียบร้อยมีเรื่องของตัวถอดเบาะถอดพรมนะครับ แล้วก็ clean เรื่องของตัวช่องแอร์ด้วย เขาเรียกว่า steam มาด้านหลังกันนิดนึงนะครับ กว้างๆแบบนี้พี่ๆชอบหรือเปล่าเอ่ยเบาะผ้าแบบนี้พี่ๆชอบไหมครับ ด้านหลังสุดนะครับแม็กไลเนอร์ยังของเดิมอยู่แต่ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างที่จะประมาณ 30% นะครับ ด้านหลังทรงโคตรสวยเลยคันนี้บอกก่อนนะครับว่าเสียงนี่เล้าๆเลยเครื่อง 1.9 ไปฟังราคากันนิดนึงไหมราคาคันนี้ไม่ถึง 400,000 เพื่อนๆเอ๋ย 399,000 บาท เพื่อนๆได้ยินไม่ผิด รถปี 19 4 ประตูจัดทรงให้เรียบร้อย 399,000 บาท ราคานี้จบเลย ดูแลเครื่องยนต์ ดูแลชุดเกียร์สูงสุด 10 ปีหรือ 100,000 กิโล 69 รายการพร้อมกับรับประกันโครงสร้างยังไม่หมด รับประกันไมล์แท้ยังไม่หมดแค่นั้น ฟรีช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงให้ไปอีก จัดโอนฟรีจบ